<laughs> ทำไมฉันไม่มีหน้าล่ะเนี่ย
ฮ่าอยากใส่ชุดเท่ๆบ้างอะแต่ไม่มี Robux เลย
ลาวาบา
เอ้ย เสียงใครอะ
ไม่มี Robux งั้นเหรอ งั้นผมขอแนะนำนี่เลย ลาวาบัคบริการเติม Robux กด gamepass แบบต่างๆ มากมาย วี ไอ พี Server ขั้นต่ำเพียง ยี่สิบ บาท แถมยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกด้วย
เฮ้ย มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
และไปสิครับ
เออ เออ ก็ได้ เอ้ยเอ้ย ฉันว่ามันแปลกๆนะ
เอ๊ะเกเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย เป็นเพราะลาวาบักงั้นเหรอ ก็อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะคะ
คลิปนี้มีคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอ้ น่ารักจังเลยอ่ะ
โอเคก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในแมปที่มีชื่อว่า Speed draw นั่นเอง เรียกได้ว่าหายกันไปนานมากเลยนะคะ กว่าจะได้อัด พอดีว่าช่วงนี้มันยุ่งๆนิดหน่อยนะคะ ติดกีฬาสีและอื่นๆอีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนหรือเรื่องงานอื่นๆนะคะ กว่าจะได้มีโอกาสมาอัดเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่านานกันมากๆเลย ตอนนี้เรากลับมาอัดให้แล้วนะคะ ทุกคน รู้สึกว่าไม่ได้มาไม่ได้มาเล่นนานนี่แมปมันก็อัปเดตไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยฉันอยู่ที่ไหน เหมือนเขาจะใส่เออแมปข้างล่างมาเพิ่มเติมด้วยนะคะ ให้ล็อบบี้มันกว้างขึ้น อุ้ยมีเปียโนสามารถเล่นเพลงได้ด้วย แล้วก็รู้สึกว่าฉันติด รู้สึกว่าเหมือนตรงนี้เนี่ยเขาจะเพิ่มสัตว์เลี้ยงเข้ามาแล้วโอ้โหนี่ไง อุ้ยน่ารักมากๆเลย ต้องซื้อเราไหมอ่ะ นี่เอาแมวมันเลย เรียบร้อยค่ะ ไหนเจ้าแมว เอ้ย เจ้าแมวหาย เออ แมว อุ้ยตรงนี้เรามีแมว เรามีสัตว์เลี้ยงแล้วทุกคน ไหนมีอะไรอีกท่าเต้นมีอะไรเพิ่มไหม ไหนดูซิยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะคะ ส่วนอันนี้เหมือนจะเป็นการเติมให้แบบว่าเลือกโจทย์ได้ และก็เอฟเฟกต์ไม่มีอะไรเพิ่มเติมจ้า มีอะไรอีกนะ อัปเกรดน่าจะไม่มีอะไรเพิ่มแล้วนะคะ หลังจากที่ดูดูมา งั้นเดี๋ยวขอข้ามตอนโหวตไปก่อนละกัน เนื่องจากว่าเราไม่ได้มาเล่นนานนะคะ ฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยเราจะมาแจก โอ้ยตกอีกแล้ว เราจะมาแจกดาวทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าภาพไหนจะวาดไม่ตรงโจทย์หรืออะไรยังไง เราจะให้ห้าดาวทุกคนเลยยกเว้นภาพที่มันติดเลทนะ แล้วก็เราก็จะวาดตรงโจทย์ด้วยนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะโหวตไม่โหวตคลิปนี้จะไม่มีการโวยอะไรทั้งนั้นนะคะ เราจะให้ห้าดาวทุกคน มาโจทย์แรก frog โอ้โห โจทย์แรกมาก็เป็นกบเลย มาวาดกันเลยดีกว่าอุ้ยไม่ได้วาดนานตื่นเต้นจังเลย อุ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว โอ้ยอย่างน้อยมันก็ยังดูเป็นกบนะคะ โอ้โหโจทย์แรกมาก็กบเลย ไหนดูซิภาพแรก เราจะให้ห้าทุกคน โอ้โหน่ารักมากๆเลย เอาไปเลยค่ะห้าดาวเต็มๆ เป็นกบที่กำลังแลบลิ้นออกมานะคะ เหมือนจะหิวแมลงก็เลยแลบลิ้นออกมาใช่ไหมโอ้อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันฟลอกยังไงนะคะ แต่ว่าเราก็จะให้ห้าดาวเลยนะคะ อาจจะเป็นแบบว่าหนองน้ำที่น้องกบอยู่ มีพระอาทิตย์ด้วย ไหน เอออ่ะฉันอ่านไม่ออกอ่ะ เออมันมันใช่ภาษาอังกฤษเหรอ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าเราจะให้ห้าดาวเหมือนกันค่ะ <laughs> อุ้ยอันนี้น่ารัก เหมือนไม้มาทาอะไรนะ มันชื่อไม้อะไรนะที่มันมีสองตา ไม่จริงๆแล้วมันมีตาเดียวด้วย แต่ว่า เออจริงๆมันมีสองตา เออ ไม้มีสองตาจริงอ่ะกบน้องน่ารักมาก ทุกคนต้องโหวตแล้วป้า การกลับมาต้องเอาที่หนึ่งมาให้ได้เว้ย เนี่ยชนะจริงไม่โม้คุยน่ารัก เอาไปเลยห้าดาว เรียกได้ว่าแจกดาวกันทุกคนเลยนะคะ และผู้ชนะก็คือตะเดเออ ไม่เป็นไรค่ะ เราเชื่อว่าทุกคนอาจจะแบบว่ามีแบบความคิดไม่เหมือนกันนะคะ แล้วเขาอาจจะชอบแบบว่าไม่เหมือนกัน หรือว่าแบบอาจจะไม่พอใจในภาพเราก็เลยให้แบบดาวสองดาวอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็จะให้ห้าดาวทุกคนเหมือนเดิมนะคะ มาโจทย์ต่อไปเป็นอะไรตันตะแดนเพชรสัตว์เลี้ยงนะคะ เอาเป็นอะไรดีนะสัตว์เลี้ยง เอาเป็นแมวไหมแมว เป็นกบก็ได้นะจริงๆเราจะวาดกบตลอดไปเลยละกอย แมวแล้วกันค่ะ โอ้ไม่ทันไม่ทันนะคะขอวาดหนวดก่อนอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึงโอ้เรียบร้อยแล้ว เย้เพชรอ๋อโอเคน่ารักนะคะเราจะให้ห้าดาวทุกคนเลยนะคะถึงแม้ว่าทุก คนจะ ไม่โหวต
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
เราสักคนแต่ว่า เราก็ จะให้ห้าดาว นะคะ แบบ ว่า กอยก็เพชร นี่มันเพชรตรงไหนอ๋ออาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงแบบว่าเอ่อสักอย่างที่เป็นสัตว์เลี้ยงนะคะแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเหมือนกันโอเคสัตว์เลี้ยงนี่ค่ะเพชรเอาไปเลยค่ะห้าดาวทุกคนวาดน่ารักกันมากเลยนะคะเอาไปเลยค่ะห้าดาวกอยเต็มใจให้กอดฟันให้นะกอยเต็มใจให้นะคะอ้ายน้องแมวต้องโหวตกันแล้วป่ะขอสักนิดนึงได้ไหมฉันอยากได้แต้มบ้างอ่ะแบบแจกๆกันบ้างได้ไหมขอสักสามก็ยังดีอะไรเงี้ยถึงทุกคนจะไปให้เราแบบว่าเยอะก็ขอบ้างสักสองสักสามก็ยังดีนะบันนี่ใช่ไหมเอาไปเลยค่ะห้าดาวอุ้ยแกมันก็เฟลเหมือนกันเลยแบบเออนั่นแหละแล้วก็เออไม่เป็นไรค่ะเฮ้ยมันมีกันแค่นี้เองเหรอเฮ้ยทุกคนเราได้ที่หนึ่ง yes yes ขอบคุณมากๆเลยนะคะในที่สุดเขาก็เราก็ได้ดาวบ้างสักทีนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสัญญาว่าคลิปนี้เราจะโหวตให้ทุกคนห้าดาวจริงๆมาโจทย์สุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะจะเป็นโจทย์อะไรเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าแต่ขอไปสำรวจข้างล่างเพิ่มหน่อยซิว่ามีอะไรให้เล่นอีกไหมสามารถนั่งได้ไหมเอ่ยนั่งไม่ได้นะคะเป็นพ็อปเฉยๆตรงนี้คือมีเสียงใช่ไหมตุ้งตุ้งอืมก็มีเสียงโอเคน่าจะมีแค่นี้หรอมีอีกไหมเอ่ยไม่น่ามีแล้วแหละมาโจทย์สุดท้ายของวันนี้แล้ว Ghost or her เป็น ghost เป็นผีนะคะเราจะวาดผีออกมา โอ้เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จไม่เคยทันเลยเสร็จเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วกดน่ารักมาก <laughs> เป็นผีที่แบบว่ากูต้องกลัวใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยมีเอฟเฟกต์อะไรด้วยอ่ะน่าจะ bug โอเคงั้นให้ห้าดาวไปเลยน่ารักมากเป็นผีที่แบลที่สุดในโลกไม่บอกว่าเป็นผีที่น่ากลัวที่สุดในโลกใช่เป็นผีดูน่ากลัวคือแล้วนี่อะไรอ่ะเนี่ยแบบลายเส้นดูแล้วรู้เลยนะว่าใครวาดน่าจะแบบคนเดียวกับภาพที่แล้วนะคะที่เป็นลูกโป่งสามลูกหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจอันนี้มาในรูปแบบของ ghost นะคะ ghost เป็นสีแดงแล้วก็สีชมพูโอ้ย ghost อันนี้มีดาวด้วยน่ารักมากเลยเอาไปเลยค่ะห้าดาวอุ้ยแต่เดี๋ยวนี้แบบเขียนสี่ดาวเอาไปสี่ดาวพอเราเล่นนะคะเราให้ห้าดาวเลยนะคะเราจะแบบว่าให้ห้าดาวทุกคนไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่เราจะให้ห้าดาวค่ะอุ้ยอันนี้น่ารักมากเวอร์เอาไปเลยค่ะห้าดาวแจกแบบว่าแจกจ่ายทุกคนเป็นการ challenge ตัวเองนะคะว่าถ้าสมมติเราให้ทุกคนห้าดาวเนี่ยเราสามารถชนะได้หรือไม่ซึ่งภาพแรกก็คือตุยนะคะยับเยินเลยแต่ภาพสองก็คือทุกคนแบบโอ้ยหมดให้น่ารักกันมากๆเลยนะคะเมื่อไหร่จะถึงของเราน่าจะต่อไปน่าจะใช่เราจ้ะอ่าถึงแล้ว ghost นะคะทุกคนงงเลยนะผีอะไรใส่แว่นผีบ้านฉันนั่นแหละเออผีบ้านฉันมันก็เป็นแบบนี้แหละน่ารักกรุบกรีบอุ้ยอันนี้มีแบบมีความดาวนะคะมีประกายดาวแล้วก็มีต้นไม้รอบๆข้างด้วยนะคะน่าจะอันสุดท้ายแล้วป้าอันนี้หรือว่ามีอีกมีไหมเอ่ยและผู้ชนะก็คือตะเดโอ้โห ถึงจะไม่ได้ที่หนึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะยังได้ที่สองเย้ขอบคุณที่โหวตให้กันนะคะโอ้โหแต้มห่างกันแค่ดาวเดียวดาวเดียวเท่านั้นแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะขอบคุณทุกคนที่โหวตให้นะคะซึ้งใจมากเลยค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะอยากให้วาดอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปได้เลยยักลู